ที่เราจะไปก็คือ ปราสาทตาเมือนธม ถึงแล้ว อ๋อนี่ไงอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ที่นี่เขาก็มีให้บริการห้องน้ำด้วยนะครับ ปราสาทตาเมือนธมนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ปราสาทตาเมือนธมบ้านหนองคนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูนะศิลปะขอมอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนลานหินธรรมชาติ ประกอบไปด้วยปราสาทประธานหนึ่งองค์เขาเรียกเป็นองค์นะก็สร้างด้วยหินทรายหันหน้าไปทางทิศใต้และปราสาทบริวารสององค์ สร้างด้วยหินทรายหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและตะวันตก ตามลำดับนอกจากนี้ ยังมีบรรณาลัยสองหลังสร้างด้วยศิลาแลงอาคารทั้งหมดล้อมรอบด้วยระเบียงคดซึ่งสร้างด้วยหินทรายมีซุ้มประตูหรือโคปุระที่กึ่งกลาง ทั้งสี่ด้าน นอกระเบียงคดทางด้านทิศเหนือปรากฏสนามกรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดแต่งปราสาทตาเมือนธมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้พบหลักฐานทางโบราณคดีเป็นจำนวนมากเช่นศิวลึงเทวรูปและศิลาจารึกต่างๆเป็นต้นแล้วภาษาอังกฤษครับปราสาทตาเมียนธม ธมแปลว่าใหญ่ เหตุการณ์ทั่วไปก็ปกติดีนะครับ
เหมือนผมอยู่ผมอยู่
เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วเสียดายจังดูยังไม่ครบเลยไม่หมดเลย อ๋อตรงนี้ที่เขามอบความลุงขวัญให้ทหารเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้เรามาออกมาเพื่อมาสืบสวนหาข่าวก่อน เดี๋ยวไปประชุมก่อนเดี๋ยวอาจจะถ้ามีเวลาจะกลับมาที่นี่ใหม่จะให้ดูบรรยากาศที่นี่ใหม่นะครับที่
ไอ้ที่คุยกันมานั่นเนี่ยทำไมสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นี่ครับ ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โอ้
โอ้แต่เพราะมากเลย
ตากแดดมากเลยวันนี้ ปราสาทตาเมือนตุ๊ดหรือว่าปราสาทตาเมือนน้อยกับปราสาทตาเมือนธมตรงนี้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางพอดีครับอยู่ด้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็นบาลายที่ว่าเรียกว่าสระน้ำในสมัยยุคนั้น ลักษณะของบาลายก็จะมีการเรียงก้อนหินเป็นขั้นบันไดลงไปก็ในสมัยโบราณตรงนี้ก็น่าจะลึกแล้วก็เป็นที่เก็บกักน้ำไว้สำหรับบริเวณพื้นที่ปราสาทตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านในแล้วครับเป็นทางเข้าก็จะมาเจอตรงจุดมืดๆมุมมืดแบบนี้ครับ เป็นมุกขึ้นไปข้างบน สูงน่าจะประมาณสักสี่เมตรนะ เป็นก้อนหินทั้งนั้นเลยครับตอนวันนี้เงียบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ <laughs> หายพอดี องค์ใหญ่เป็นองค์ประธานอยู่ในบริเวณตรงนี้เรียกที่เรียกว่าปราสาทตาเมือนตุ๊ดนะครับ ตาเมือนน้อย อยู่ข้างๆเมื่อกี้ก็จะเป็นปราสาทบริวารก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ ก็จะมีพานสำหรับใส่เครื่องบูชาเราจะมุดเข้าประตูไปนะครับตรงนี้เป็นถ้ำเป็นประตูโอ้โหสวยมากๆเลย ไปดูกันนะครับ ตอนนี้พี่บำมาอยู่ในบริเวณเรียกว่าบาลายหรือว่าสระน้ำโบราณนะครับ ตรงนี้ แห้งสนิทครับ ก็เป็นการเข้ามาเยี่ยมชมปราสาทนะครับกลุ่มปราสาทตาเมือนธมที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์มาดูสถานการณ์ว่าที่นี่เป็นไงบ้างก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีอะไรเลย เหตุการณ์อะไรต่างๆทางเจ้าที่ทหารก็ว่าไม่มีอะไรนะคนในพื้นที่เขาก็อยู่กันสบายๆแต่ว่าถ้ามีปัญหาจากภายนอกมาก็จะเกิดความหวาดระแวงสำหรับชาวบ้านสำหรับ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ชายแดนก็จะเกิดปัญหากับเขาแหละ ส่วนคนภายนอกถ้ามาแล้วก็เหมือนทิ้งปมไว้ให้เขาแก้ปัญหากันเอง ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นกับ ชาวบ้าน อันนี้ปราสาทตาเมือนตุ๊ดบ่ ตาเมือนตุ๊ดนะตาเมือนตุ๊ดนะจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่กลิ่นมันหอมเหมือนสมุนไพรเลยบอกว่าหอมมาจากดอก ดอกแสลงโทน นี่ อยู่ข้างบนเนี่ยครับ ดอกมันร่วงลงมามันใจบัวเลยครับ นี่ขนาดแค่สามดอกนะครับ ยังได้กลิ่นเลย ใบไม่มีกลิ่นนะอืมเนี่ยได้กลิ่นนี่เลย พอได้กลิ่นก็ลงมาต่ำได้กลิ่นละ กลิ่นดอกแสลงโทนนี่เอง โอเคครับ